อ่ะสองหนุ่มครับ
ครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
We are the Series เป็นไงบ้างเถอะบ้างไหนลูกถึงตรงไหน
เป็นยังไงบ้างครับ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายอยู่ครับผมใช่
อืม
ก็นี่ออกกองทุกอาทิตย์เลย
อืม
ใช่ ก็ต่อเนื่องเนาะ มากี่เดือนแล้วนะ หลายเดือนแล้วเนาะ ใช่
สามสามเดือนละ
ใช่
จะเสามเดือนแล้วมั้ง
<laughs> ใช่ครับผมก็เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกครับเพื่ออาจจะมีมากกว่า สิบสอง อี พี ครับผมใช่
ครับผม
ครับผมก็เลยถ่ายนานนิดนึง
spoil หรือเปล่าเนี่ยอันนี้ spoil เราหรือเปล่า
ฮะ spoil แล้วเหรอ ใช่แหละมั้งอืมครับผมก็บอกเลยว่าดูกันแบบจุใจแน่นอน
อืมพูดถึง part ของเราสองคนหน่อยครับผมในเรื่องเป็นยังไง
อ่า character
ครับผมก็
มันจะฟินหรือว่ามันจะ
อื
เอาเป็นว่า เอาเป็นว่ายัง
มหล่อให้ spoil อีกละ
ยังยังไม่เคยเล่นบทบาทอย่างนี้เหมือนกันครับ ก็อย่างที่ทุกคนอาจจะอาจจะเห็นในอาจจะเห็นในตัวอย่างเนาะใช่ไหมที่ตอนนั้นเราไปเปิดตัวซีรีส์ของ จี เอ็ม เอ็ม ที วี ครับก็บอกเลยว่าพอเรามาลง character แล้วก็แบบว่าได้ทำงานกับบทมากขึ้นอ่ะรู้สึกว่ามันทุกคนน่าจะชอบเนาะใช่แล้วก็เป็น
อืม
character ที่ผมยังไม่เคยเล่นด้วย
อืม
ใช่คือคือผมรับบทเป็นน้องเต้ยนะเนี่ยน้องเต้ยก็จะมีความแบบ
ครับผม
alert ใช่ไหมอย่างที่คุณบอกน้องเต้ยเขาน่ารักเนาะใช่ไหมใช่แต่ว่าเขาบอกผมไม่น่ารักนะ
น่ารักหรือเปล่ายังไงซิวินนี่
อืม
อ่าถ้าน้องเต้ยน่ารักครับ
อ่า
อ้าว
เห็นไหมล่ะ
อ่า shot feel พี่แล้วหนึ่ง
ครับผม
ครับผมใช่ก็ตอนนี้นะอ่ะของคุณเป็นไง
<laughs> อ่าของผมก็รับบทเป็นพี่คิวนะครับผมก็อยากให้ทุกคนติดตามกันเพราะว่าผมเชื่อว่า ผู้กำกับแล้วก็นักแสดงทำงานกันอย่างเต็มที่นะครับผมแล้วก็คิดว่า พวกเราเป็นคนทำงานเองเรายังรู้สึกว่าเรา happy ทุกครั้งที่ได้ทำเรา
แล้ว
happy ทุกครั้งที่ได้ ที่ได้ทำการแสดงนะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะชอบเหมือนกันครับผม
ครับว่าอ่า อ่าใช่
พี่คิวเป็นไงคะพี่คิว
พี่คิวก็จะซึนๆหน่อยครับปากปากจะปากแข็งปากไม่ตรงกับใจ
เออ
ครับ ใช่ครับ
การกลับมาเล่นด้วยกันอีกครั้งหนึ่งมันสนิทกันมากขนาดนี้มันไม่ต้องปรับจูนอะไรกันแล้วเนาะแต่ว่ามันเขินหรืออะไรยังไงไหม
ไม่อืมเขินไหมเหรอเขินบ้างไม่เขินบ้างเออใช่แต่ว่าเรื่องปรับจูนนะครับก็ก็ผมรู้สึกว่าด้วยความที่เล่นกันมานานแล้วเนาะก็แบบว่าอาจจะง่ายจะง่ายหน่อยครับแต่ว่าจะยากที่ตัวบทมากกว่าใช่เพราะว่าพอเราไปเป็นการแสดงเนาะการที่เราเป็นนักแสดงแบบว่าเราต้องเป็นตัวเองให้น้อยที่สุดคราวนี้พอพอเข้าเข้าไปในซีนเนี่ยก็ต้องทำการบ้านหนักครับผมใช่
เออ อืม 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 แสดงว่า character ทั้งสองตัวมันห่างกับเราสองคนเหรอคะ
อ่าอย่างส่วนตัวผมใช่ไหมคือปกติทุกคนอาจจะเห็นผมมัน alert นะแต่ว่าน้องเต้ยก็ alert เหมือนกันแต่ว่าจะเป็นอีกแบบหนึ่งเลยใช่ผมก็วันนั้นผมก็ไปผมก็ชอบไปนั่งดู playback
อืม
นี่ใครเนี่ยจริงแบบว่าเออแบบว่าผมไม่ชินผมผมไม่ชินว่าแบบเฮ้ยเราสามารถทำแบบนี้ได้แล้วนะใช่ครับ
เออ
อือฮึ
ก็อยากทุกคนอยากให้ทุกคนดูมากๆแล้วตอนนี้ครับผม
ตอนนี้มาในร่างสตางค์หรือว่าน้องเต้ยคะ
สตางค์ครับสตางค์
อ่าแล้วเนี่ยคะ
ครับผมก็ ของผมนะครับอ่าพี่คิวผมก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างใกล้ตัวผมครับเพราะว่าผม เท่ครับ
เอ้ยโอเคแล้ว
เอ
<laughs>
อ
ไม่รู้ ก็ไม่อยากให้ติดตามกัน อยากให้ติดตามกันครับผมก็นั่นแหละเราทำเต็มที่เนาะ
ครับ
ไม่อยาก spoil
อืม
เวลาพอแบบเอ่อ cut เสร็จอย่างเงี้ยมันมันยังมี
หลุด character ไหมยังอินต่อไหมกับใน
เออเออ character ตัวเอง
character นั้นๆที่เรากำลังแสดง
อินไหมไม่รู้แต่ว่ามีคนบอกว่าช่วงนี้ผมมันน่ารักขึ้น เ
อ่าใคร
อื
ออ
ใครเป็นคนบอก
มใครบอก
ฮะ
เออ
คิดเองหรือเปล่า
เขาพูดกันหมดครับอืมคุณยังพูดเลยคุณยังมาอืมครับผมนั่นแหละครับ เราก็คือเหมือนว่าพอเรารับบทนั้นใช่ไหมบางทีเราอยู่กับตัวละครเนี้ยใช่ เราก็เราก็จะมีความแบบว่าติดติดความติดความเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ติดความเป็น character มานิดนึงแต่ว่าเป็นข้อดีนะไม่ไม่ใช่ข้อเสียเนาะแบบว่าเราเหมือนว่าได้ได้แบบอะไร
ไม่มีอะไร
อ๋อครับผมก็ได้แบบได้ความ alert ของน้องเต้ยมาบ้างใช่บางบางวันเราอ่อมๆเงี้ยเราก็เออเรามี energy เว้ยใช่ครับ
เออห้ามอ่อมห้ามอ่อม
ถูกต้องครับไม่อ่อมไม่อ่อม
เออบรรยากาศในกองล่ะคะมันแบบผู้ชายหลายคนเลย
สนุกครับ
โอ้โห
บอกได้เลยว่าวุ่นวายมาก ๆ เลยนะครับผม we are คือความวุ่นวายนะครับผม
ใช่ครับผมตอนแฟนผมเป็นพนักเรียนตอนนั้นเก้าคน
ก็ วุ่นวายแล้ว อันนี้วุ่นวายกว่าครับผม
อันนี้ สิบสองคนนะครับ ใช่แต่ก็จะเป็นวัยที่โตขึ้นมาหน่อย แล้วก็เป็นพี่ๆหลายคนที่ยังไม่เคยทำงานด้วยครับ
ครับผม ครับ
ก็ได้เคมีใหม่ๆเนาะความสัมพันธ์ใหม่
อ๋อ
แล้วเราแบบในกองก็คือมีการกลั่นแกล้งกันเกิดขึ้น
ใครหลับไม่ได้อืม
ใครตัวตึง
ๆใครตัวตึงเรื่องการแกล้งเหรอ
โอ้โห
โอ้
เออ
ไม่ใช่ผมละหนึ่งอะ
อ่า
การแกล้งเหรอใครเป็น
วันก่อนเพิ่ง
เมื่อเมื่อ
ตัวตึง
มีคลิป
กี้เมื่อกี้แก๊งตรงนี้บอกว่าเราตัวตึงนะ
เออคุณมาซูมหน้าผมนะฟังนะ
ผม ผมแกล้งผมแกล้งทุกคนเลย
เออ ใช่ครับ ก็คนแกล้งเหรอ ผมว่าผัดๆกันมากกว่า ใช่จะไม่มีใครแบบว่า
อ่า
คือเอาง่ายๆกองนี้คือซนทุกคนแหละ แต่ว่าใช่ครับ
อ่า
ก็ผัดๆกันแกล้งบ้าง เดี๋ยวโดนเอาคืนบ้าง แกล้งได้แกล้งคนอื่นบ้างครับ ก็สนุก
แสบสุดให้ใครอะแสบสุด
แสบสุดเหรอ
ผมให้ ผมให้มาร์ค
เอาคุณให้ใคร
อ่า
มาร์ค
มาร์คพาหุ่น
เฮ้ยเขาเปลี่ยนชื่อแล้ว
อ๋อเหรอ
เออ มาร์คณัฐริศทุกอย่าง
อ่า
เอ อ นี่จำได้ด้วย ใช่ครับผมให้มาร์คเหมือนกัน
เออ
แสบสุดบอกเลยว่ารอดู
อือหือ นอกนอกจาก part ละคร part acting แล้ว part เพลงอะคะ
อ่า อันนี้ยังบอกไม่ได้นะครับ เออ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับผม
อาจจะย้อนไปกับเพลงก่อนหน้านี้ซะหน่อยแบบเออยังไม่ได้คุยกันเลยว่าแบบอ่าเพลงที่แบบ
เพลงไหนนะครับ
ก็ แค่คืบครับเออ
อ๋อ มันโอ้มันหลายเดือนแล้วฮะ
เออ
ครับผม
ครับเออ
แค่คืบครับผม ใช่ อ๋อ ตอนนั้นล่าสุดเพิ่งไป เพิ่งไปร้องในงาน อ่า Final อี พี มาใช่ครับ
เออ
ก็ตื่นเต้นตื่นเต้นน่ารู้เลยนะว่าจะถามอะไรต่อนะรู้เลยนะ
อ่ะเฉลยเลยไหมถ้าพี่ถ้ารู้ว่าพี่จะถามอะไรเฉลยเลยไหมคะ
อะไรนะครับ ไม่รู้ครับบอกไม่ได้ครับ
เออซึ่งอาจจะมีเสียงเรา
ใช่ครับ
เสียงลือเสียงอ้างหรือเปล่านะ
ไม่ อันใด พี่เอ่ยไม่รู้เหมือนกันครับ
พี่เอ๋ยอ่ะ
เออ
เออ ครับผม
อ่ะถามถึงบรรยากาศวันนั้นตื่นเต้นไหมอ่ะ
รู้ทัน
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นมากเลยครับอะ
อ่ะเราร้องด้วย
อืม
อะไรอ่ะผมไป
ตื่น <laughs> ตื่นเต้นครับ
ผมไปเปล่านะ
ตื่นเต้น ใช่ เพราะว่า เพราะว่าด้วยความที่ว่าเพลงเนี้ยอ่าเป็นเพลงหนึ่งที่แบบว่าสำหรับผมนะสำหรับตัวผมว่ายังร้องยาก
อืม
ใช่ครับผมเพราะว่าต้องต้องต้องอาศัยเทคแบบว่าลมฮะอารมณ์ที่นิ่งมากๆ แล้วก็เราก็ยังต้องฝึกแล้วก็บวกกับความตื่นเต้นทุกอย่างอีกใช่ครับ ก็ แต่ว่าวันนั้นก็รู้สึกว่าผ่านไปได้ดีเราก็ทำเต็มที่ครับ
อ่าซึ่งเดี๋ยวก็จะซ้อมไว้สำหรับสิ้นเดือนนี้
เอ๊ะมองฟ้ามองอากาศอ่ะอ่ะ
เออจี้อีกนิดนึงออกมาแล้วนะใช่ปะ
เออ
หืม
จี้อีกนิดนึงออกมาแล้วใช่ปะ
หืม
งั้นถ้างั้นเป็น part ของวินนี่มั้งคะเผื่อเออจะมีโอกาสได้ฟังแบบวินนี่แรปเพลงใหม่สักเพลงไหม
เอออ่า
อ่าทุกอย่างยังเป็นความลับครับผม
เอ่อ confidential นะ
อ้าว
อ่า
ความลับแปลว่าอาจจะมี
ความลับแปลว่าห้าม spoil ห้ามพูด
อ้าว
ใครเหยียบเท้าอยู่ไหม
เออ
ไม่มีครับ <laughs> เดี๋ยวถ้าพูดไปเดี๋ยวจะโดนเอา
คุณโดนหรือเปล่า
เออซึ่งอาจแสดงว่าอาจจะเห็นผลงานเพลงคู่ของเราสอง
เออ
เอาเป็นว่าซีรีส์
คน
วี อาร์ คือจะได้เห็นหลาย ๆ มุมมองใหม่ ๆ เลย ใช่ครับผมของของหลาย ๆ หลาย ๆ คนเลยใช่ครับผมเอาเป็นว่าพูดแค่นี้ดีกว่านะอืม
อ่า โอเคพอกรุบกริบเนาะ
ครับกรุบกรุบครับผม
โอเค โอเคถ้างั้นเอาฝากเอาฝาก
ครับผม
มีไหม
อะไรพอเลยครับมา
อืมจะได้ชมกันเมื่อไหร่
ครับผม ก็ฝากด้วยนะครับผม อ่า ซีรีส์เอ้ยลิ้นพันโทษโทษเอาใหม่
เออ ครับผมก็ฝากด้วยนะครับผมซีรีส์เรื่อง we are คือเรารักกันนะครับผมก็เรื่องนี้ผมบอกเลยว่าทุกคนที่ดูเนี่ยจะต้อง feel good happy แน่นอนครับผมขนาดเนาะอย่างที่วินนี่บอกเลยอย่างเราเล่นเองยังรู้สึกมีความสุขผมรู้สึกว่าไอ้ความสุขเนี้ย
ไม่เป็นไรลูก
ได้
ครับผม
อยากส่งต่อ
ครับ
ใช่จะส่งต่อแล้วทุกคนก็จะได้รับมันเหมือนที่พวกเราครับผมเหมือนที่เรา
ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับ we are คือเรารักกันครับผม
ฝากด้วยครับ
โอเค